ครั้งที่ 372
ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติความหมดจดในสัตว์ผู้สูงสุดมีอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลายผู้ที่ก้าวล่วงอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่นั้น เลิศกว่าบรรดาสมณพราหมณ์ผู้บัญญัติความหมดจดในสัตว์ผู้สูงสุด สมณพราหมณ์เหล่านั้นรู้ยิ่งแล้วซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ย่อมแสดงธรรมะเพื่อทำให้แจ้งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายแม้ผู้มีวาทะอย่างนี้แลมีอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเป็นอย่างอื่นมีอยู่แท้ความแปรปรวนมีอยู่ แม้แก่สัตว์ทั้งหลายผู้มีวาทะอย่างนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมหน่ายแม้ในเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น เมื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดในสิ่งที่เลิศ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ในสิ่งที่เลวเล่า นี่ก็เป็นผู้ที่เห็นความเลิศของฌานขั้นสูงที่สุดที่เป็นอรูปฌานที่สี่ คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่แม้กระนั้นพระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่า อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมหน่ายแม้ในเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ท่านผู้ฟังยังไม่เคยเจริญสมาธิถึงขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะเลย แต่ได้ยินได้ฟังแล้วว่าอรูปฌานขั้นสูงที่สุดคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ เลิศที่สุดเพราะเหตุว่า เป็นภพที่สัตว์ผู้เข้าถึงจะมีอายุยืนนานที่สุด ถ้าท่านยังเป็นผู้ที่ยินดีในชีวิตและก็เห็นว่าชีวิตของมนุษย์ สั้นนักน้อยนักปรารถนาที่จะมีชีวิตยืนยาวกว่านี้และก็ทราบว่าในภพอื่น สัตว์ในภูมิที่เป็นสุคติภูมิเช่นสวรรค์ขึ้นไปนั้นมีอายุยืนนานมากกว่าในภูมิมนุษย์ และถ้าท่านเป็นผู้ที่ยินดีที่จะมีชีวิตยืนนานจะเห็นได้ว่า ไม่มีสัตว์ใดในภพใดที่จะมีอายุยืนนานเท่ากับเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม เพียงได้ยินเท่านี้นะคะบางท่านอาจจะมีความปรารถนาแล้ว โดยที่ตัวท่านเองเนี่ยค่ะยังไม่ได้อบรมเจริญฌานเลย แต่เพราะความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในชีวิตทำให้ท่านปรารถนาการมีอายุยืนนาน แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐานจริงๆแล้วก็ประจักษ์ว่าเป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมเท่านั้น แม้ว่าท่านจะไม่เคยถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน แต่ท่านก็สามารถจะละคลายการปรารถนาการที่เคยคิดยินดีพอใจแม้ในเนวสัญญานาสัญญายตนะได้ แต่ต้องเป็นการที่ปัญญาประจักษ์จริงๆว่าเป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้น ข้อความตอนท้ายของพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัตินิพพานอันยวดยิ่งในปัจจุบันมีอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น เพราะรู้ความเกิดความดับ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะ6ประการ เลิศกว่าการบัญญัตินิพพานอันยอดยิ่งในปัจจุบันแห่งสมณพราหมณ์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมกล่าวตู่เราผู้มีวาทะอย่างนี้ ผู้กล่าวอย่างนี้ด้วยคำไม่จริง ด้วยคำเปล่าด้วยคำเท็จ ด้วยคำไม่เป็นจริงว่า พระสมณโคดมไม่บัญญัติความกำหนดรู้กามทั้งหลาย ไม่บัญญัติความกำหนดรู้รูปทั้งหลาย ไม่บัญญัติความกำหนดรู้เวทนาทั้งหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติความกำหนดรู้กามทั้งหลายด้วย ย่อมบัญญัติความกำหนดรู้รูปทั้งหลายด้วย ย่อมบัญญัติความกำหนดรู้เวทนาทั้งหลายด้วย เราเป็นผู้หายหิวแล้วดับแล้วเย็นแล้ว ย่อมบัญญัติอนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ทรงแสดงว่าพระธรรมที่พระองค์ตรัสนั้นก็คือ ความหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่นเพราะรู้ความเกิดความดับ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะ6ประการได้แก่ สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นสมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคผู้มีวาทะอย่างนี้ผู้กล่าวอย่างนี้ด้วยคำไม่จริง ด้วยคำเปล่าด้วยคำเท็จด้วยคำไม่เป็นจริงว่าพระสมณโคดมไม่บัญญัติความกำหนดรู้กามทั้งหลาย ไม่บัญญัติความกำหนดรู้รูปทั้งหลาย ไม่บัญญัติความกำหนดรู้เวทนาทั้งหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติความกำหนดรู้กามทั้งหลายด้วย ย่อมบัญญัติความกำหนดรู้รูปทั้งหลายด้วยย่อมบัญญัติความกำหนดรู้เวทนาทั้งหลายด้วย เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังจะกล่าวว่าไม่ต้องรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่ต้องรู้เวทนา ไม่ต้องรู้นามธรรมและรูปธรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคหรือเปล่าคะ เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าพระองค์ทรงแสดงธรรมอย่างนี้ คือให้เป็นผู้ที่ กำหนดรู้กามทั้งหลาย รู้รูปทั้งหลาย รู้เวทนาทั้งหลาย ขณะนี้มีไหมคะ รูปทั้งหลาย กามทั้งหลาย เวทนาทั้งหลาย ต้องรู้นะคะ รู้ชัดประจักษ์ในความเกิดดับ จึงสามารถที่จะละได้ตามความเป็นจริง ข้อความในอรรถกถาของ โกศลสูตร ในมโนรถปุรณี มีข้อความว่า ก็พระผู้มีพระภาคเมื่อจะตรัสพระสูตรนี้ ได้ทอดพระเนตรเห็นภิกษุ500รูป ซึ่งถูกความไม่ยินดีบีบคั้น หมายความถึงไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้เพื่อบรรเทาความไม่ยินดีของภิกษุนั้น ภิกษุแม้เหล่านั้นบรรเทาความไม่ยินดีได้แล้วทำญาณะให้บริสุทธิ์ไปตามกระแสแห่งพระเทศนา จึงได้บรรลุโสดาบัน ต่อมาเจริญวิปัสสนาแล้ว บรรลุพระอรหันต์ชนี้แล พระภิกษุ500รูป ซึ่งในขณะนั้นไม่ยินดีในการที่จะประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุว่าแม้เป็นผู้ที่มีปกติอบรมเจริญสติในเพศบรรพชิต แต่ฉันทราคะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ มีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นก็เกิด เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดฉันทราคะขึ้นแล้ว แต่พระธรรมเทศนาสูตรนี้เกื้อกูลให้ภิกษุ500รูปนั้น สามารถที่จะทำญาณะให้บริสุทธิ์ไปตามกระแสแห่งพระเทศนา แล้วได้บรรลุโสดาบัน เพราะอะไรคะ ไม่ว่าจะทรงเทศนาเรื่องกามที่ประณีตหรือเลวในขณะนั้น ความเยื่อใยความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ที่มีอยู่ พระธรรมเทศนานั้นย่อมเกื้อกูลให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรละ และขณะนั้นท่านเป็นผู้ที่มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐานอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรม ซึ่งเป็นกาม เป็นรูป เป็นเสียง เป็นกลิ่น เป็นรส เป็นโผฏฐัพพะที่ปรากฏในขณะนั้น ก็สามารถที่จะประจักษ์ชัดว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป จึงละความยินดีในกามเหล่านั้นได้ และเมื่อพระภิกษุเหล่านั้น อบรมเจริญวิปัสสนาต่อไป ท่านก็ได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกพระสูตรเกื้อกูลต่อการเจริญสติปัฏฐาน และก็เกื้อกูลต่อผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานแล้วยังไม่ละให้ปัญญาสามารถที่จะรู้ชัดแล้วละได้ แต่ต้องเป็นความรู้ชัดเกิดขึ้นแล้วจึงจะละได้ ถ้าความรู้ยังไม่เกิด บอกให้ละเดี๋ยวนี้ ละได้ไหมคะ เสียงเมื่อกี้นี้ดับไปแล้ว หมดไปแล้ว ได้ยินเมื่อกี้นี้ดับไปแล้ว หมดไปแล้ว ละเสีย อย่ายึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ใครละได้บ้าง ถ้าไม่ได้อบรมเจริญสติจนกระทั่งปัญญาสามารถที่จะรู้ชัดถึงขั้นที่จะประจักษ์ว่า สภาพนั้นเป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมเท่านั้น แล้วก็ประจักษ์จริงๆว่าเกิดขึ้นและดับไป ปัญญาสามารถที่จะประจักษ์ความเกิดดับแล้ว จึงสามารถที่จะถึงการละไม่ยึดถือได้ แต่ถ้าปัญญายังไม่สมบูรณ์นะคะ จะบอกเดี๋ยวนี้ว่าให้ละ บอกไปเรื่อยๆว่าให้ละ ก็ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถที่จะละได้ ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าคะ ในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน
คือว่าอยากจะว่าให้อาจารย์ที่แนะนำน่ะนะคะจะทำพิธียังไงจะได้ให้สติเผลอจนชั่วลัดมือเดียว
ท่านถามว่าทำยังไงถึงจะไม่ให้สติเผลอจนชั่วลัดนิ้วมือเดียว จะไม่ให้สติเผลอหรือว่าทำยังไงถึงจะเริ่มรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมซึ่งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน การแก้ความเข้าใจผิด การที่จะแก้ความยินดีความต้องการแม้ในสติเนี่ยนะคะก็จะต้องเกิดจากความเข้าใจในข้อปฏิบัติจริงๆเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ให้เผลอเลยนะคะถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ผลทั้งหลายเนี่ยค่ะย่อมไหลมาจากเหตุเพราะฉะนั้นที่ผลคือการบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์จะมีได้ก็ต่อเมื่ออบรมเจริญปัญญาจนสามารถที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเฉทได้เป็นลำดับขั้น และก็การที่ปัญญาจะรู้ชัดจนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสได้ ก็จะต้องมาจากการเจริญอบรมเนี่ยค่ะทีละเล็กทีละน้อยเป็นการสะสมไปตามสติกำลัง ของปัจจัยที่จะทำให้ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมได้ เพราะฉะนั้นคงจะหมดวิตกกังวลเรื่องทำยังไงถึงจะให้ไม่หลงลืมสติเลยสักลัดนิ้วมือเดียวนะคะในเมื่อทราบว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ตราบใดที่ยังเป็นผู้ที่ยังไม่หมดกิเลส
แต่นี่คำพูดนี้มันเป็นสมมติบัญญัติ กล่าวออกมาด้วยวาทะ นี่ความจริงเหล่านี้นะครับ ที่กล่าวมาเป็นวาทะเนี่ยถ้าไม่กล่าวเป็นวาทะจะอธิบายให้เห็นเข้าใจได้ไหมครับนี่ปัญญานะปัญญานั้นนะอย่างไรครับที่เข้าใจได้ โดยโปรดกรุณาอธิบายตรงนี้ให้ชัดเลย
ที่เคยยึดถือว่าเป็นตัวตนเนี่ยค่ะแท้ที่จริงแล้วก็เป็นปรมัตถธรรมทั้งหมด ปรมัตถธรรมไม่ใช่เป็นเพียงคำที่มีอยู่ในหนังสือในพระอภิธรรมปิฎก ยังแม้แต่คำว่านามปรมัตถ์ คือจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์ หมายความถึงธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วน้อมไปสู่อารมณ์คือเป็นสภาพที่รู้อารมณ์ กำลังเห็นขณะนี้จริง กำลังได้ยินขณะนี้จริง เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป เป็นปรมัตถธรรม แท้ที่จริงแล้วทั้งหมดนะคะทุกขณะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเลย เพียงแต่ว่าสติไม่ระลึกจึงไม่รู้ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แต่ปัญญาจะรู้ชัดได้ก็เพราะระลึกรู้ลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลที่ปรากฏแต่ละทาง และก็ถ้าเป็นนามธรรมก็เป็นสภาพรู้แต่ละทาง ถ้าเป็นเจตสิกปรมัตถ์ก็มีลักษณะอาการที่ปรากฏแต่ละลักษณะ แต่ว่าเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เมื่อมีจริงแล้วก็เพียงระลึกและจะได้รู้ชัดว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลจริงๆทางตาที่กำลังเห็นก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ที่กำลังได้ยินก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ที่กำลังคิดนึกก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมทั้งนั้น เกิดขึ้นปรากฏแล้วก็ดับไปสืบต่ออยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นของจริงเนี่ยค่ะสติระลึกเพื่อปัญญาจะได้รู้ชัด
นี่การสนทนาและการพูด ต้องใช้สมมติบัญญัติไม่พูดก็ไม่รู้เรื่อง เพราะผมจะขอถามอีกหน่อยหมายถึงว่าการที่จะรู้ได้โดยเฉพาะตนหมายถึงการปฏิบัติเฉพาะตัว นั่นเองสิครับเพราะเรื่องของการปฏิบัติเอง นี่มาพูดกันนี้ ผู้ไม่เข้าปฏิบัติแล้วก็รู้ไม่ได้
ทำไมคะท่านเหล่านี้ท่านก็ปฏิบัตินะคะไม่ใช่ว่าท่านไม่ปฏิบัติ
บางคนครับ
ค่ะ
ที่เขาปฏิบัติแล้วก็เขาก็ได้
ค่ะ
ทีนี้บางคนเขาไม่ได้ปฏิบัติที่อาจารย์ก็พูดกันแหมหน้าเลื่อมใสเหลือเกินอุตสาห์พยายามอย่างยิ่งที่จะให้ผู้ปฏิบัติผู้ฟังนะเข้าใจแล้วจะได้เข้าถึงปฏิบัตินี่อีกอันครับ คำว่าอบรมเนี่ย อบรมหมายถึงยังไง
ไม่มีแล้วก็จะให้มีขึ้นแต่ว่าจะมีทันทีไม่ได้ก็ต้องค่อยๆเจริญทีละเล็กทีละน้อยนั่นเป็นการอบรม
อ๋อ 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 อบรมหมายถึงการปฏิบัตินั่นเองใช่ไหม
ให้มีมากขึ้น ค่ะ
นี่อาจารย์บอกว่าทีนี้อีกข้อหนึ่ง ที่ปัจจุบันธรรมนะหมายความในเห็นทันทีขณะได้ยินได้เย็นได้ยินได้ฟังได้รู้ได้ อะไรนี้ขณะนี้ จะรู้ได้ขณะเป็นปัจจุบันรู้ทุกขณะนั้นใช่ไหม
ถ้าสติเกิดเมื่อไหร่ก็รู้สติไม่เกิดก็ไม่รู้แต่ไม่ได้ปิดกั้นว่าขณะนี้ไม่ได้ขณะนั้นไม่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ หมายผู้มีสตินั่นเอง
เพราะฉะนั้น การฟังธรรมะเนี่ยนะคะต้องฟังโดยตลอดจริงๆว่ากล่าวไว้ว่าอย่างไรแสดงไว้ว่าอย่างไร ข้อความต่อไปในพระสูตรนี้ ท่านภูมิชะกล่าวว่า ดูกระพระราชกุมาร เรื่องนี้อาตมภาพมิได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเลย แต่ข้อที่เป็นฐานะ มีได้แลคือ พระผู้มีพระภาคจะพึงทรงพยากรณ์อย่างนี้ว่า ถ้าแม้บุคคลทำความหวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่แยบคาย เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล ถ้าแม้ทำความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่แยบคาย เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล ถ้าแม้ทำทั้งความหวังและความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่แยบคาย เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล ถ้าแม้ทำความหวังก็มิใช่ความไม่หวังก็มิใช่แล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่แยบคายเขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล แต่ถ้าแม้ทำความหวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคาย เขาก็จะสามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคายเขาก็จะสามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำทั้งความหวังและความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคายเขาจะสามารถบรรลุผล ถ้าแม้ทำความหวังก็มิใช่ความไม่หวังก็มิใช่แล้วประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคาย เขาก็จะสามารถบรรลุผล ดูกระพระราชกุมาร เรื่องนี้อาตมภาพมิได้สดับรับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเลย แต่ข้อที่พระผู้มีพระภาคจะพึงทรงพยากรณ์อย่างนี้ นั่นเป็นฐานะที่มีได้แล เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังจะเห็นได้นะคะว่าขึ้นอยู่กับการประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคาย แม้หวัง แม้ไม่หวัง แม้ทั้งความหวังและความไม่หวัง หรือแม้ความหวังก็มิใช่ความไม่หวังก็มิใช่ แต่ถ้าประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคายแล้วเราก็สามารถจะบรรลุผลได้เพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าหวังแล้วต้องบรรลุผล หรือว่าไม่หวังแล้วถึงจะบรรลุผลแต่ขึ้นอยู่กับการประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งพระราชกุมารชัยเสนะได้กล่าวกับ ท่านภูมิชะว่า ถ้าศาสดาของท่านภูมิชะมีวาทะอย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้ บอกไว้อย่างนี้ ศาสดาของท่านภูมิชะชรอยจะดำรงอยู่เหนือหัวของสมณพราหมณ์จำนวนมากทั้งมวลโดยแท้ ซึ่งความจริงแล้วเป็นข้อความที่สมบูรณ์ด้วยเหตุผลนะคะคือขึ้นอยู่กับการประพฤติพรหมจรรย์โดยแยบคาย แต่ว่าผู้ที่ไม่เข้าใจอรรถะความหมายของประพฤติอย่างไรจึงชื่อว่าโดยแยบคายแต่ไปเข้าใจว่าต้องเพราะหวัง จึงจะสามารถสำเร็จได้เป็นต้น ก็เลยกล่าวว่า ถ้าศาสดาของท่านภูมิชะมีวาทะอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้บอกไว้อย่างนี้ ศาสดาของท่านภูมิชะชรอยจะดำรงอยู่เหนือหัวของสมณพราหมณ์จำนวนมากทั้งมวลโดยแท้ ต่อนนั้นพระราชกุมารชัยเสนะทรงอังคาสท่านพระภูมิชะด้วยอาหารในโภชนะส่วนของพระองค์ ครั้งนั้นแล ท่านพระภูมิชะกลับจากบิณฑบาต ภายหลังเวลาอาหารแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ ครั้นแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ และได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ถูกถามอย่างนี้แล้วเมื่อพยากรณ์อย่างนี้ จะเป็นผู้กล่าวตามพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคไม่กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำไม่จริง พยากรณ์ธรรมะสมควรแก่ธรรมะ และวาทะอนุวาทะไรๆอันชอบด้วยเหตุ จะไม่ถึงฐานะหน้าตำหนิบ้างหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภูมิชะ เหมาะแล้วเธอถูกถามอย่างนี้ เมื่อพยากรณ์อย่างนี้ย่อมเป็นผู้กล่าวตามถ้อยคำของเรา ไม่กล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง พยากรณ์ธรรมะสมควรแก่ธรรมะ และวาทะอนุวาทะไรๆอันชอบด้วยเหตุย่อมไม่ถึงฐานะหน้าตำหนิ ดูกระภูมิชะ ก็สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งที่มีทิฏฐิผิด มีสังกัปปะผิด มีวาจาผิด มีกัมมันตะผิด มีอาชีวะผิด มีวายามะผิด มีสติผิด มีสมาธิผิด ถ้าแม้ทำความหวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล ถ้าแม้ทำความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล ถ้าแม้ทำทั้งความหวังและความไม่หวังแล้วประพฤติพรหมจรรย์เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล ถ้าแม้ทำทั้งความหวังก็มิใช่ ความไม่หวังก็มิใช่ แล้วประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็ไม่สามารถจะบรรลุผล นั่นเพราะเหตุไร ดูกระภูมิชะ เพราะเขาไม่สามารถจะบรรลุผลได้ โดยอุบายไม่แยบคาย